สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้บริษัท เจ เอส ของเรานะครับ มาส่งงานลูกค้านะครับ ร้าน เค พี Auto Thai นะครับ ลูกค้าเปิดร้านใหม่นะครับ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ สั่งชุดสินค้ากับเราทางร้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ ว่าลูกค้าท่านนี้นะครับ สั่งสินค้าอะไรกับเราบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันทีละอย่างนะครับ นี่นะครับ ก็สินค้าที่ลูกค้าเลือกติดกับเรานะครับสองตัวก็คือลิฟต์คานบนนะครับลิฟต์คานบนรุ่นนี้นะครับ รับน้ำหนักได้ สี่จุดห้า ตัน มาดูกันที่ความแข็งแรงนะครับ ตัวพุกนะครับของลิฟต์ตัวนี้นะครับ จะยึดให้ หก ตัวนะครับ เสาละ หก ตัวนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ไม่มีถอน ขอแค่ลูกค้าทำพื้นตามสเปคที่บริษัทเรากำหนดนะครับ แข็งแรงแน่นอนใช้งานยาวๆนะครับ จะพามาดูเป็นแขนยาวกับแขนสั้นนะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ ต้องเลือกว่าจะเอาหน้ารถเข้าหรือว่าหลังรถเข้า หรือเดินหน้าเข้าหรือถอยเข้านั่นเองนะครับนี่จุดยกมันก็จะต่างกันนะครับนี่ตัวแขนสามารถสไลด์แขนได้นะครับ ตามจุดยกของรถลูกค้าที่เจอหน้างานนะครับ อันนี้จะเป็นแขนยาว ส่วนแขนสั้นก็จะเป็นอันนี้นะครับนี่แขนสั้นนะครับ นี่ก็ยืดได้เหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นเฟืองล็อกแขนนะครับ แต่มันยังไม่ได้ลงล็อกนะครับ เพราะว่าตัวลิฟต์เรายังไม่ได้ใช้งานนะครับ อันนี้ก็สายสลิงอันนี้ก็จะเป็นสลิงปลดล็อกนะครับ จะมีสลิงให้สองฝั่งนะครับ ตัวนี้เป็นแบบปลดล็อกสองข้างนะครับ มีมอเตอร์ให้ลูกค้าเลือกนะครับ ก็มีทั้งไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ไฟ สามร้อยแปดสิบ นะครับ ไฟบ้านหรือว่าไฟโรงงานนั่นเองนะครับนี่ตัวลิฟต์เหล็กหนาๆแบบนี้นะครับ เหล็กหนา แปด มิลนะครับ แล้วก็จะมีคานอยู่ด้านบนนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าลูกค้าจะเผลอเลยแบบว่ากดลิฟต์ขึ้นแล้วตัวรถจะยกขึ้นนะครับ ทะลุคานนะครับ ไม่มีทางนะครับ เพราะว่าเราใส่ใจเรื่องความปลอดภัยนี้นะครับ ก็เลยใส่ limit มาให้นะครับ พอ พอตัวรถเนี่ยไปโดน limit หรือว่าเซ็นเซอร์ตัดเนี่ย ตัวเซ็นเซอร์จะตัดเลยนะครับ พอเซ็นเซอร์ตัดปุ๊บมอเตอร์ก็จะทำงานไม่ได้นะครับ ช่างเรานะครับกำลัง test ลิฟต์ให้ลูกค้าอยู่ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะครับ นี่ยกสูงสุด หนึ่งจุดเก้า เมตรนะครับ นี่ นี่ยกต่ำสุด สิบ เซนติเมตรนะครับ ก็รถเตี้ยสามารถขึ้นได้นะครับ เพราะว่าความสูงจากพื้นมาถึงตัวยกเนี่ยแค่ สิบ เซนเองนะครับ รถเตี้ยสามารถขึ้นได้นะครับ ความกว้างของเสาด้านนอกนะครับ จะอยู่ที่ สามจุดสอง นะครับ ความกว้างของเสาด้านในจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับ ความสูงของเสาจะอยู่ที่ สามจุดแปด เมตรนะครับ ความสูงนะครับ มีสีให้ลูกค้าเลือกก็คือ สอง สีนะครับ มีสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ แล้วก็มีระบบไฟ สองยี่ กับไฟ สามแปด นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ นี่แต่วันนี้ลูกค้านะครับของเราเลือกเป็นสีน้ำเงินมา เพราะว่าโทนร้านจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ทุกอย่างเป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะครับ นี่ ก็เลยเป็นสีน้ำเงินหกห้าศูนย์นะครับนี่คุมโทนครับลูกค้าเจ้านี้คุมโทนนะครับอ่ารถตู้ก็ยกได้นะครับเมื่อกี้ลูกค้าถามเราว่าสามารถยกรถตู้ได้ไหมนะครับรถตู้ทางเราก็ลิฟต์ของทางเราก็ยกได้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นชิ้นเล็กนะครับลูกค้าสั่งเป็นสามขาค้ำนะครับสามตันนะครับมาทั้งหมดสามชุดนะครับแท่นยกเกียร์อันนี้นะครับแท่นยกเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นสองลูกสูบนะครับเดี๋ยวผมจะหันให้ดู นี่ลูกค้าจะเห็นว่ามันมีสองลูกสูบนะครับข้อดีของมันก็คือขึ้นไวนะครับพิมพ์มีพวงมาลัยจับให้นะครับรับน้ำหนักได้หกร้อยกิโลกรัม ศูนย์จุดหก ตันนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นแท่นกดสปริงโชคนะครับมีอู่ไหนทำช่วงล่างทำอะไรต้องมีนะครับ นี่แต่ลูกค้าท่านนี้นะครับทำครบวงจรเลยนะครับช่วงล่าง service ครบหมดนะครับก็เลยจะมีตัวถ่ายน้ำมันเครื่องมาด้วยนะครับตัวถังรองถ่ายน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น สามหนึ่งเก้าหก เอ นะครับจะเป็นแบบใช้ลมนะครับ นี่ใช้ลมดันน้ำมันออกนะครับแล้วก็จะมาเป็นตู้เครื่องมือเทเยสนะครับ แล้วก็พวกชิ้นต่อไปชิ้นเล็กๆก็อันนี้จะเป็นชุดถอดกองยี่สิบสามชิ้นนะครับก็เป็น นี่เจ๊ของเรามีหมดนะครับชุดเจียพิมพ์ลมชุดยางสติมนะครับสเปรย์ล้างเบรกก็มีนะครับปืนเติมลมนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกตะกั่วแปะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยลูกค้าครบเลยนะครับทำเบรกด้วยนะครับก็จะเป็นเครื่องเจียจานนะครับเครื่องเจียจานของเรารุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น ซี เก้าสามสี่ศูนย์ นะครับลูกค้าเลือกวางบนโต๊ะบนแท่นนะครับ เพื่อการใช้งานง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับก็จะวางไว้บนแท่นแบบนี้นะครับเส้นผ่านศูนย์กลางของดัมเบรกนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับแล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางของดิสเบรกนะครับก็หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับถึงสี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับสีแดงแบบนี้เลยนะครับตัวเอ่อถ้าเป็นเครื่องเจียจานตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับลูกค้านี่ ตอนนี้ช่างของเราก็กำลังอยู่ที่ขั้นตอนสอนลูกค้าถอดยางใช่ไหมครับ
อ่าตัวนี้เป็นเครื่องถอดยางนะครับ รุ่นรุ่น ดี แอล แปดแปดห้า นะครับ ขนาดจับขอบ ยี่สิบหก นิ้วนะครับ สิบ นิ้วถึง ยี่สิบหก นะครับมีมีสเกลบอกตรงจานเลย
อ่า มีจานบอกนะครับสิบ
นะครับ
มองไม่เห็นสิบถึงยี่สิบหกอ่า
นะครับสิบสิบนิ้วถึง ยี่สิบหกนิ้ว ระบบล็อกลมครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับถอดสอนก่อน บีบขอบให้หลุดขอบก่อนนะครับ บีบสองหน้า
อ่า ครับอันนี้เป็นยางขอบเท่าไหร่ครับ
อันนี้ขอบ สิบแปด ครับ
อ่าอันนี้ ขอบสิบแปดนะครับ
เสร็จแล้วตัวนี้ก็ตัวรีดยางครับ รีดให้ยางสุดขอบเพิ่ม บางทีมันไม่หลุดนะครับ ครับ แล้วก็ทา ทาสารลื่นนิดนึง
นี่ครับ ครีมทาขอบยางนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการถอดยางนะครับ เพิ่มความหล่อลื่นนะครับป้องกันแก้มยางฉีกขาดด้วยนะครับ ลูกค้าเข้ามาแล้วรบกวนฝากกดกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่จะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆหรือว่าโปรโมชั่นดีๆของทางบริษัทเจสของเรานะครับ
นะครับแล้วก็ตั้งล็อกที่ตัวนี้ นะครับ งัดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ทาตรงนี้เพิ่มนิดนึง
ถ้าตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวช่วยงัดยางข้างล่างขึ้นมา
ใช่ครับเวลาเวลาที่มันติด อ่าสมมุติว่ากระทะเหล็กที่มันติดข้างล่างที่มันไม่ขึ้นอ่ะใช้ตัวนี้ช้อนขึ้นมาครับ
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ช่างสอนการใช้งานลูกค้าไปนะครับแล้วก็ลูกค้าในไลน์จะได้ได้ความรู้ด้วยนะครับว่าแต่ละชิ้นแต่ละอย่างมันใช้งานยังไงนะครับ
แล้วก็ทาข้างล่างแบบนี้ด้วย ถ้าแค่ปะให้เราเหยียบตัวนี้กระดกกลับไปเลยครับ
ไม่ต้องปลดล็อก
ไม่ต้องปลดล็อกครับถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกเราต้องมาตั้งตั้งขอบใหม่ครับสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนเส้นใหม่หรือปะปะเสร็จเราก็ใส่ก่อนใส่อย่าลืมครับต้องทาต้องทาตัวนี้
ต้องทาด้วย สอดเข้ามาข้างในยางเป็นที่กลมๆเต็มเลย
อ่าครับ นะครับวางวางแบบนี้แล้วก็เหยียบตัวนี้กลับมานะครับ ถ้าเกิดว่าเรา
เปลี่ยนมุมให้ดูกันบ้างนะครับ
ปลดล็อกที่ตัวนี้ เราจะได้ตั้งตั้งใหม่แต่ถ้าเราเหยียบกระดกไปเลยเราไม่ต้องตั้งครับ แล้วก็เอียงมาแบบนี้แล้วก็เหยียบหมุนครับ นะครับเสร็จแล้วก็ ตัวนี้จะใช้ตอนใส่ ครับยืดตัวนี้มาตั้งตั้งตัวนี้มันใกล้เคียงกัน ครับแล้วก็กด กดตัวนี้ลงแบบนี้ นะครับกดลงแบบนี้ ถ้าแก้มแก้มเตี้ยๆตัวนี้เข้ารูปเลย ครับ นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเวลาถอดใส่ อ่าเสร็จแล้วก็ขึ้นเครื่องถ่วง
อ่ะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเครื่องถ่วงนะครับ รุ่น หกสิบ ซี เอส นะครับ
อ่านะครับสวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเป็นแปะ แปะในแปะกลางนะแล้วก็เลือกเลือกให้ตรงนะครับ
อ๋อไปนอกไปในครับ
ใช่แต่นอกไปไหนก็เป็นตัวนี้ อ่าวิธีเลือกก็กด กดที่อลูนะครับ กดทีนึงไฟสีแดงตัวนี้จะสลับไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
อ่ากดแล้วก็กดเลือกให้ตรง
อันไหนคือแปะนอกแปะใน
อ่าตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตอกนอกตอกใน
อ๋อตอกนอกตอกในครับ
ตัวนี้จะเป็นใช่ครับตัวนี้จะเป็นตอกในครับ
แปะขอบ ขอบใน
ตัวนี้จะเป็นแปะในแปะแปะในแปะนอก
อ๋ออันนี้คือมันอันนี้คือตอกใช่ไหม
ใช่ครับอ่าสีแดงสีแดงถ้าตั้งจะเป็นตอกครับถ้านอนจะเป็นแปะครับ
อันนี้คือแปะ อ๋อ อ๋อ
ส่วนสีแดงที่นี่ก็คือตำแหน่งตำแหน่งที่แปะตะกั่วแนะนำให้เอาตะกั่วเก่าออกก่อน ขั้นตอนที่หนึ่งกดกดเลือกอลูให้ตรงครับ
อ่า
ขั้นตอนที่สองวัด วัดระยะห่างตรงนี้ครับแล้วก็อ่านค่าที่ตรงนี้
อ๋อห้าเซนครับ
อาจารย์จะบอกมันเป็นเหมือนตลับเมตรครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ตั้งที่ตรงนี้ครับบวกบวกลบที่ตัวนี้นะครับอันที่หนึ่งเราวัดได้เท่าไหร่แล้วก็ลดลดลงมา ไปตามที่เราวัดได้ครับ
นะครับก็มาดูวิธีการใช้งานไปพร้อมๆกันนะครับ
อ่าอันดับที่สองขั้นตอนที่สองก็คือเขาจะบอกให้ดึงดึงตัวนี้เข้าไปข้างในตำแหน่งแปะตะกั่วเลย
อ๋อ
ครับแล้วก็ดึงเข้ามาอีกครับ นะครับแล้วก็อ่านค่าที่ตรงนี้ สิบเก้าจุดห้า ครับสิบเก้าจุดห้า
ครับ
แล้วก็กดชุดที่สองตัว บี ครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็ตัวนี้เรามาอ่านค่าที่ตัวนี้ครับถ้ามันเกิน สิบเก้าจุดห้า ที่เราวัดได้ก็กดลงสุดท้ายก็เป็นขอบขอบ
ครับ
สิบแปด ครับแต่ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นอลูสามตัวนี้จะบอกเป็นเฟส สิบเจ็ดจุดแปด สิบแปดจุดสอง ไปอย่างเงี้ยครับเราก็เลือกเป็น อ่า สิบเจ็ดจุดเจ็ด อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ถ้าถ้า สิบแปดจุดสอง บางทีมันต้องเป็นเก้านิ้วไปเลยครับ
อ๋อ
ให้เลือกเป็นแบบนี้
แล้วไม่แล้วต้องวัดขนาดล้อความกว้างของล้อป่ะ
อ่าถ้าถ้าเลือกตำแหน่งนี้ไม่ต้องวัดครับแต่ถ้าอลูหนึ่งสองสามเนี่ยต้องต้องวัดความกว้างครับ
อ๋อ อ๋อ
อลูสามเนี่ยเขาเขาก็จะมีบอกว่าอ่าตำแหน่งแรกกับตำแหน่งที่สองให้ให้วัดตัวนี้เข้าไปเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องวัดขอบ
ครับ
ครับเสร็จแล้วก็ถ่วง
เอาฝาลงตัวเครื่องก็จะหมุนเองเลยนะครับ
นะครับก็ค่าของเขาก็จะบอกซ้ายขวา ตำแหน่งแปะก็คือเราหมุนมาขึ้นขึ้นเต็มขีดตรงนี้ครับเต็มขีดแล้วก็แปะครับแปะ
ไปเต็มใช่ไหมครับ อ่า แต่แนวตรงไม่ต่อนี่ใช่ป่ะ
อ่าแปะแปะกึ่งกึ่งกลางกึ่งกึ่งกลางของของล้อไปของแกนนะครับวันนี้เราต้องแปะล่าง
ที่ไม่ตัดใช่ไหม อ๋อ เอาเลย ฝั่งนี้คือต้องแตะขอบนี้ใช่ป่ะ
อ่าใช่ครับ มันมีมันมีแปะล่างแปะบนนะครับ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวลองแปะล่างดูก่อน สามห้าสิบ ห้า ตำแหน่งแปะตะกั่วแล้วก็หมุนล้อมา หมุนล้อมาให้ไฟขึ้นตรงนี้เต็มขีดนะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็เหยียบเบรกไว้ตอนนี้เป็นเบรกเบรกการเคลื่อนในขณะที่ล้อหมุนห้ามเหยียบเบรกนะครับเบรกตัวนี้ไว้สำหรับตำแหน่งแปะตะกั่วนะครับ
มีเบรกให้ด้วยนะครับกันล้อเลื่อนนะครับตอนแปะ
เพราะว่าหมวดหมวดนี้บางบางทีต้องแปะล่าง
อ๋อ ถ้าเป็นหมวดพวกนี้จะง่ายกว่า
ถ้าถ้าหมวดพวกนี้จะง่ายกว่า นะครับตัวนี้ก็จะลดลง
อ๋อ
จังหวะนี้ห้ามเหยียบเบรกเพราะว่าตาชั่งกิโลมันจะเพี้ยนให้ให้เหยียบเบรกเฉพาะเวลาเราจะแปะตะกั่วคือการเคลื่อนนะครับบางทีเราเหยียบเบรกให้ล้อหยุดมันมันจะมีแรงถ่วงแรงโน้มของของตาชั่งนะครับ ตัวนี้เราเช็คเช็คละเอียดได้ทีนึงอ่านี่ครับกดตรงห้ากรัมนะครับว่ามันมันมันอยู่ที่เท่าไหร่
ห้ากรัม
อ่าสมมุติว่ามันบอกมันบอกที่ห้ากรัมแล้วก็กดที่ตัวนี้ดูแต่มันไปเจ็ดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนี่มันบอกเป็นมันบอกเป็นหนึ่งกรัมสองกรัมสามกรัม
ใช่ครับมันจะละเอียดเข้าไปอีกครับอ่าขึ้นที่สิบเราแปะที่สิบแต่ตัวนี้มันเกินห้าบางทีมันบังคับให้เราแปะอีกห้า
อ้าวนี่ดูก่อน
อ่าก็ที่เรากดเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ
ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะให้ชัวร์เรากดตัวนี้ดูก่อน นะครับมันจะเมื่อกี้ขึ้นไปที่เจ็ดอย่างเงี้ยครับ ก็คือเราเราเช็คละเอียดได้ได้ก่อน
ครับ
ครับแล้วก็แล้วค่อยแปะตะกั่ว แต่ถ้าทิ้งห้ากรัมก็ก็ถือว่าใช้ได้ครับปล่อยได้เลย
แล้วอย่าง แล้วอย่างเงี้ยตัวนี้ตัดตัวดีใช่ไหม
อ่า ตัวดีจะเป็น
ตัวนี้
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับขอบ
อ๋อ
สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ครับอ่า เอฟ ที ซี จะเป็น calibrate ครับก็ต้องต้อง calibrate อ่าบางทีถ่วงไม่ลง error อย่างเงี้ยครับต้อง
อ๋อ
calibrate ครับนี่ตัวนี้มีมีแถมตะกั่วร้อยกรัมครับไว้ให้
คาลิเบตใช่ป่ะ
calibrate ต้องเป็นกระทะเหล็กเพราะว่าตัวนี้แถมมาเป็นตัวต่อกระทะเหล็กคร่าวๆนะครับกด
เป็น ต่อ
C กับ F กด C กับ F ค้างไว้นะครับจะขึ้นจะขึ้นคำว่า
ครับ
calibrate
อ่า
ครับกดกดครั้งแรกไฟจะกระพริบเราอย่าเพิ่งปล่อยมือให้ไฟตัวนี้หยุดกระพริบก่อนจึงปล่อยมือครับ
ครับ
อ่าเสร็จแล้วขึ้นคำขึ้นคำว่า calibrate แต่แต่ต้องถอดตะกั่วออกทั้งหมดนะครับ
อ่าอ่า
ต้องเป็นกระทะเหล็ก
ถอดหมดแล้วตอกร้อยกรัมก่อนใช่ป่ะ
ครับ ใช่ครับเครื่องถ่วงไม่ลงครับสมมติว่ามันถ่วงอยู่ที่สามสิบเราแปะไปที่สามสิบเด้งไปยี่สิบห้าแปะยี่สิบห้าเด้งมาที่สิบแปะที่สิบเด้งไปสามสิบอย่างเงี้ยครับต้อง calibrate ครับ
อ๋อ
นะครับเสร็จแล้วก็มันจะบอกให้เราตอกตะกั่วร้อยฝั่งนี้ครับเราก็เอาตะกั่วร้อยตัวนี้มาตอก
อ๋อเสร็จปุ๊บก็หมุนอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับหมุนหมุนหาตำแหน่งแล้วก็ตอกตะกั่วร้อยเข้าไป
อ๋อ
ครับตอกตะกั่วร้อยเข้าไปปุ๊บแล้วก็หมุนอีกทีหนึ่งครับ นะครับเสร็จแล้วก็มันจะบอกให้ตอกฝั่งนี้เราก็ถอดเราก็ถอดตะกั่วฝั่งนี้มาตอกฝั่งนี้ครับ
อ๋อ ครับ
อ่าถอดตอกฝั่งนี้เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็หมุนอีกรอบนึงครับหมุนอีกทีนึง
หมุนอีกทีหนึ่ง อันนี้คือจบแล้ว
อันนี้คือจบ calibrate ก็ประมาณนี้ครับส่วนเราถ่วงเสร็จแล้วก็ปิดเครื่องได้เลยครับ
ลิฟต์กรรไกรตั้งศูนย์ฝังพื้นตัวนี้นะจะรับน้ำหนักได้ สี่ ตันนะครับ เป็นยกแบบ สอง ชั้นนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจตัวนี้นะครับ ก็ต้องทำหลุมให้กับทางบริษัทเรานะครับ เราจะมีสเปคหลุมเตรียมให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ระหว่างลูกค้าไปเอารถนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่ช่างของเรานะครับ อธิบายลิฟต์แล้วก็เครื่องตั้งศูนย์นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ ว่าปุ่มไหนทำอะไรบ้างนะครับ
ตัวนี้ก็จุดหลักนะครับเป็นสวิตช์ emergency นะครับปิดเปิดที่ตรงนี้นะครับ
อ่ะครับผม
ตัวนี้ก็ปิดเปิดได้เป็น emergency ครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นปุ่มขึ้นครับปุ่มขึ้น
มันกล้องจะเบลออ่ะครับปุ่มขึ้น
ปุ่มขึ้นจะเขาจะบอกว่า up
อ่ะ
down lock นะครับก็ก็คือคำสั่งของปุ่มทุกปุ่มก็คือตามตามนี้เลย
up down lock โอเคครับ
เวลาขึ้นเราก็กดขึ้นครับ กดค้างนะครับ กดค้างลิฟต์จะดีดขึ้น
อ่ากดค้างตัวลิฟต์ก็จะขึ้น
นะครับ ถ้าได้ตำแหน่งได้ตำแหน่งที่เราจะเข้าทำงานกดกดปุ่มล็อกนะครับ
เป็นคำสั่งทั่วไป อ่ากดปุ่มล็อกที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้
กดปุ่มล็อกลิฟต์จะไหลลงนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะ safety ทั้งทั้งช่างอยู่ใต้ท้องรถ นะครับทั้งกระบอกไฮดรอลิกก็จะไม่ได้รับแรงนะครับจะทุกอย่างจะเข้าล็อกนะครับ
อ่ะนี่ล็อกปุ่มเคียวล็อกตรงนี้นะครับ
ครับ ก็ยืดอายุการใช้งานของซีลไฮดรอลิกไปได้เยอะนะครับแล้วก็ save ช่างอยู่ใต้ท้องรถด้วยครับ
ความปลอดภัยของสินค้าแล้วก็ตัวบุคคลที่เข้ามาทำงานนะครับ
เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเราเราทำงานเสร็จเราจะลดลงเราก็กดปุ่ม down ได้เลยครับ
อ่าเอารถลงปุ๊บเรากดปุ่มดาวค้างไว้นะครับ
อ่า
ตัวลิฟต์จะดีดขึ้นนิดนึงแล้วตัวลิฟต์ก็จะลงนะครับ
ปุ่มปุ่มดาวครับ
เป็นลิฟต์กรรไกรตั้งศูนย์รับน้ำหนักได้สี่ตันนะครับ ตัวนี้กระบอกไฮดรอลิก มีสี่ตัวนะครับ ฝั่งละสองตัวนะครับสองฝั่งก็เป็นสี่ตัวนะครับผมมีไฟให้ลูกค้าเลือกนะครับ เป็นไฟสองยี่กับไฟสามแปดนะครับ มีกำลังมอเตอร์จะอยู่ที่สามแรงนะครับนะครับ safety lock นะครับ เราจะต้องใช้แรงดันลมในการดันล็อกขึ้นนะครับ ใช้ลมอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด เอ็ม พี เอ นะครับ ก็คือ หกถึงแปด บาร์นะครับ ตัวนี้ก็จะลงแบบนี้นะครับ ไหลลงแบบ smooth smooth แบบนี้นะครับ นะครับ เป็นแบบฝังพื้นนะครับ ข้อดีก็คือ ตัวลิฟต์ก็จะเสมอพื้นไปได้เลยนะครับ รถเตี้ยก็ขึ้นได้ไม่มีปัญหาโอเค
ครับเหมาะสำหรับรถเตี้ยมุมแคบนะครับ อย่างร้านลูกค้าอย่างเงี้ยครับหน้าร้านแคบอย่างเงี้ย ก็สามารถตีวงเลี้ยวเข้าได้ครับ
อ่า
นะครับดูจังหวะจังหวะที่รถเข้าอย่างเงี้ยครับข้อดีของลิฟต์กรรไกรหลุมนะครับ สามารถตีวงในในตัวลิฟต์ได้นะครับ
อ่า
แต่ถ้าเป็นวางพื้นนี่ก็คือ
นี่นะครับ หมดสิทธิ์เลยใช่ถ้าถ้าเป็นตัววางพื้นแล้วเจอ
หมดสิทธิ์เลยครับ อ่า
เอ่อโครงสร้างแบบนี้นะครับ มีอะไรมากั้นแบบนี้นะครับ ก็คือหมดสิทธิ์เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของตัวฝังพื้นนะครับ นี่ลูกค้าสามารถมาตีวงเลี้ยวได้เลยบนตัวลิฟต์นะครับ เพราะว่าตัวลิฟต์จะเสมอกับพื้นไปเลยนะครับ
นะครับทุกครั้งที่นำรถขึ้นมาให้เราใส่สลักจานตรงนี้ก่อนนะครับ เดินหน้ามาเลยครับสลักจานอีกครับอีกครับ
นะครับ ตัวล็อกจานองศานะครับ
ก็เสร็จแล้วก็กดเกียร์ว่างกดเบรกมือครับ
เดี๋ยวเราจะให้พี่ช่างสอนการใช้งานแล้วก็อธิบายลูกค้าไปด้วยนะครับกระดกครับ
เราจะใส่ใส่
โอเค
target ก่อนก็ได้หรือว่ายกเลือดขึ้นก่อนก็ได้ครับ ถ้า ถ้าเราไม่อยากก้มเราก็ยกขึ้นก่อนครับ
ต่อไปก็คือเป็นวิธีการใช้งานนะครับ
อ่ายกขึ้นให้ได้ตำแหน่งระยะที่เราเข้าถนัดเข้าทำงาน
นั่งล็อกที่พี่ช่างบอก
ทุกครั้งที่เข้าทำงานให้กดนั่งล็อกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเกิดว่ารถรถช่วงยาวช่วงยาวมากกว่านี้เราก็ถอด ถอดตัวนี้แล้วก็เลื่อนจานมาวางตรงนี้ได้เหมือนกันครับบางทีรถช่วงยาวแล้วระยะถอยมันไม่พอเงี้ยครับ
โอ้ใช่ target
โอเคแล้วก็ ใส่ target ครับ target ตัวนี้เขาก็จะมีบอกนะครับมีบอกล้อหน้าล้อหลังหน้าซ้ายหลังซ้ายหน้าขวาหลังขวามันจะบอกที่ตรงนี้ครับ
เราจับล้อนะครับ โอเคครับ
เวลาติดตั้งห้ามห้ามสลับกันนะครับ
นะครับเราก็สามารถปรับ ความกว้างขนาดที่ตัวจับนะครับก็
นะครับหมุนหมุนแค่พอตึงมือนะครับแล้วก็ใช้ยางตัวนี้ รัดกันตกนะครับ
นะครับมียางรัดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของตัวสินค้าด้วยนะครับ
อ่าตัวนี้ขอบ ตัวนี้ขอบยี่สิบถ้าเกิดว่าตัวนี้สุดยี่สิบก่อนเป็นขอบยี่สิบสี่ให้เรา เลื่อนเลื่อนตัวตัวนี้ขึ้นมาใส่รูนี้ทั้งสี่ตัวครับ
อ่ะ ครับ อ่าก็มีมีรูนะครับนี่นี่นี่
อ่า
มีรูให้เลือกสามระดับนะครับก็แล้วแต่หน้างานของลูกค้านะครับ
ครับ เลื่อนขึ้นมาได้อยู่ ถ้าเราติดตั้งตัวนี้สลับมันก็ฟ้องที่หน้าจอว่าเราสลับกันนะครับ
อืมครับ
แล้วก็สามารถถอดเปลี่ยนได้
แต่มันก็มีบอกอยู่แล้วนะครับ มีสติกเกอร์บอกอยู่ตรงนี้ มีสติกเกอร์บอกอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่ครับก็คือให้ลูกค้าลองใช้งานจริงเลยนะครับ
ที่หน้าจอได้เลย
อ่าคลิกหน้าจอไปทีหนึ่งครับ
อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับ
ว่าคนรถ
อ่าเสร็จแล้วก็ start alignment ครับ อ่าตัวนี้ก็จะเลือกบันทึกกับไม่บันทึกก็แล้วแต่แล้วครับ อ่าเสร็จแล้วก็เลือกรุ่นรถครับ search หาได้เลย
เสร็จแล้วก็ไปสีเขียวก็ได้
เสร็จแล้วก็กดสีเขียวครับกด next ครับ อ่าตัวนี้จะเป็นสเปคมาตรฐานก็กดข้ามไปได้เลย เสร็จแล้วใส่ชื่อที่อยู่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ เสร็จแล้ว อ่ามันจะเริ่มให้เราเดินหน้าถอยหลังครับ
อันนี้จะทำได้เลยใช่ไหม
ทำได้เลยครับ อ่าบังกล้องครับ ถ้าเกิดว่ามีคนบังกล้องเขาก็จะฟ้องว่า ล้อไหนที่มีการบังครับ
อันนี้ผมมองไม่เห็นต้นเสียง
มีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับนะครับ
อ่าถ้าถ้ามองไม่เห็นที่สังเกตสังเกตดูไฟตรงนี้ครับ
ดูไฟใช่ไหมครับ อ๋อ
ถอยหลังไปสักยี่สิบเซนถ้าไฟตัวนี้ขึ้นเต็มสี่ดวงก็ก็พอก่อนครับหยุดหยุดค้างไปก่อน
อ๋อ
อีกนิดนึงครับ โอเคนะครับก็คือไฟขึ้นเต็มสี่ดวงนะครับก็คือหยุดไปก่อนถ้าเกิดว่าเรามองไม่เห็นหน้าจอ ครับแล้วก็ มีเสียงเตือนให้เข็นกลับแล้วก็ดันกลับได้เลย โอเคครับก็คือเข็นมาเดินหน้ามาตำแหน่งเดิมก็ ก็ขึ้นเต็มสี่ดวงครับ
เสร็จแล้วก็
เสร็จแล้วก็กดข้ามไปอีกครับ อ่ากดข้ามไปแล้วก็เขาจะบอกให้เราล็อกเบรกแล้วก็ดึงสลักครับ
มันต้องดึงเบรกดึงเหยียบเบรกก่อนใช่ไหม
อ่าล็อกเบรกก่อนล็อกเบรกแล้วก็ดึงสลักครับถ้ามีตั้งตั้งล้อหลังก็คือดังดึงดึงสลักหลังด้วยครับ
รองรับภาษาไทยนะครับ เครื่องตั้งศูนย์รุ่นนี้นะครับ
นะครับถอดสลักถอดสลักจาน อ่าเสร็จแล้วก็กดข้ามไปครับ อ่าเสร็จแล้วขึ้นหมุนพวงมาลัยครับ
จอบนเป็น สามสิบสอง นิ้วนะครับ จอล่าง สิบเก้านิ้วนะครับ
อ่า
สำหรับช่างที่เขาทำหลุมไว้ทำงานด้านล่างนะครับ
เริ่มต้นที่ทางซ้ายครับแล้วก็ดูดูที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
พอไฟมันขึ้นใช่ป่ะครับ
ไฟขึ้นเต็มสี่ดวงก็พอ
ไลฟ์กันยาวๆเรียวๆแบบนี้เลยนะครับ
เอาอีกหน่อยก็อย่างเงี้ย
อีกหน่อยครับอีกหน่อยนึง โอเค ครับ คุณล้อไปทางขวาครับ หลังจากที่เรารันรถเสร็จ เขาก็จะบอกค่าแบบนี้นะครับค่า caster camber toe เขาก็จะแสดงผลหน้าจอเดียวกันไปเลยครับ วิธีปรับตั้งก็ ช่วงล่างรถแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับรถรุ่นเก่าก็ใช้แผ่นชิมรถรุ่นใหม่ๆก็ปรับลูกเบี้ยวนะครับ นะครับเขาก็จะแสดงผลแบบนี้เลย ครับแล้วก็ปรับตั้งปรับตั้งหน้าจอเดียวทั้ง caster camber toe เลยนะครับอยู่ที่หน้าจอเดียวเลยอ่าส่วนรถคันนี้ก็มีอาการเอียงซ้ายนิดนึงครับเอียงซ้ายเพราะว่าค่าค่า caster ฝั่งซ้ายมันน้อยไปครับเราต้องเราต้องปรับเพิ่มขึ้นมาอีกปรับเพิ่มขึ้นมาอีกส่วนพวงมาลัยก็ พวงมาลัยก็มีเอียงเอียงขวานิดนึงครับเพราะว่าอ่าซ้ายขวา toe in toe out ไม่เท่ากันเสร็จแล้วก็สมมุติว่าเราตั้งตั้งเสร็จปุ๊บลูกค้าจะขอขอเอกสารสลิปแล้วก็กดเดินหน้าต่อไปอีกครับ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราตั้งแล้วก็กดต่อไปอีกกดต่อมาจนจนมาเจอคำว่าพิมพ์นะครับ แล้วก็กดคำว่าพิมพ์นะครับแล้วก็เครื่องปริ้นจะอยู่ตรงนี้
นะครับช่องล่างก็จะมีเครื่องปริ้นนะครับ
อ่าตอนนี้สไลด์ออกมาได้ นะครับแล้วก็ใส่กระดาษเข้าไป อันนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าขอข้อมูลเอกสารหลักฐานการตั้งอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปริ้นตัวนี้ให้ลูกค้าได้ครับแล้วก็กด สั่งปริ้นที่ตรงนี้ครับ นะครับก็ข้อมูลนี้ก็ให้ลูกค้าไป ครับ บางทีเอารถขึ้นมาปุ๊บเห็นเราทำแป๊บเดียวเสร็จลูกค้าก็จะบอกว่าไม่เห็นทำอะไรเลยคิดหลายบาทอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีข้อมูลตัวนี้ให้ลูกค้าดูก่อนตั้งกับหลังตั้ง มันค่ามันต่างกันเท่าไหร่เงี้ยครับ อ่าใช่ครับ
อันนี้ก็คงเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมครับก็คืออ่าก่อนตั้งกับหลังตั้งก็จะบอก
อู่ พี เค Auto Thai นะครับว่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ไว้ใจกับทางเจของเรานะครับเชื่อมั่นในตัวเราเชื่อมั่นในสินค้าเรานะครับให้เรามาดูแลนะครับตั้งแต่เปิดร้านเลยนะครับก็ต้องกราบขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับเจของเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ